ใจขนาดนอน
ตัดต้นเอาเลยบ่ครับพ่อครับ
เอาเลยได้ลูก บางอย่างต้นน้อยพอพี่น้อง ปลานิลพี่น้องเฮอมาครับขอบคุณหลายๆเด้อแม่พันธุ์เลย
โอ้ยงามครับพ่อครับ
ปิ้งปลาครับตาน้อย มาปิ้งปลาละเออคนนอนตื่นไหมมี
ในอย่างครับหลานๆครับผม
มาเด้อค่ะมาบ้านตากล้องเด้อมื้อนี้ตากล้องจ้า
กับข้าวของเราสุกเรียบร้อยเด้อจ้าพี่น้องมาพี่น้องเบิ่งแหน่จ้าปลาเต็มถาดคุลืออยู่เด้อค่ะมาแซ่บๆนำกัน
จำว่าว่า เอ้า
แม่รีวิวถาดให้แม่ หนักวะ
ได้บนทอน คือตีอะไรใหญ่
มาตัวเองเอา
สวัสดีครับพี่น้อง
ตัวเองเอานอนหน่อยเนาะ
พ่อน้อยดังไฟและปิ้งปลาครับกำลังหาแนวมาห้องเงินอีก เตามัน เลิกเก็บได้แต่ว่ามันฮ้อนแห้งๆคันคันมีไซตัวนี้ซอยขึ้นมามันจะไหม้ก่อนสุกครับพี่น้อง เลยหานอกกล้วยที่มีค่อยสมบูรณ์เอามา ห้องเงินจังหน่อย
คันมีขี้ค้านกับบักอยู่เมื่อวานต้น
หลายหน่อมันนานใหญ่เนาะ นี่ โอ้ได้สะใจขนาดนอน
ตัดต้นเอาเลยบ่ครับพ่อครับ
เอาเลยได้ลูกนี่ จงไว้หลายต้นมันนานใหญ่ครับพี่น้องอันนี้เป็นกล้วย อะไรกันล่ะ หอมทอง น้องเฮอมาแต่บ้านหนองยาใส่ปลูกไว้เป็นปีแล้วได้นี่มัน มันถึงกระติดถึงกระใหญ่นี่นะ
อ๋อ หอมทองว่าติครับพ่อครับ
แม่นลูก เลยเราเอาไว้นอเดียวแต่มันก็ขึ้นมาเลยเด้พี่น้องมันคือขึ้นนอหลายเลยเนาะ ตัดไว้ให้มันใหญ่ต้นเดียวซะก่อนมันยังได้เป็นหมากใหญ่เนี่ย อาจารย์เราเลยหรือว่ามันสงสัยที่มองดินมีงามปะเลยมองนี่ ว่าคือน้ำห้ามันงามตรงนี้มัน มีค่อยมักน้ำปะเลยบ่ บางอย่างต้นน้อยพอพี่น้อง นี่ละพอดีมานี่ละท่าคือปิ้งเลยเด้ งามๆคือส่งจะแน่นละก่อนนี่ ที่จริงงามๆมาก่อนนี่ละพี่น้องเลย ไข่เป็ด เกิดปิ้งปลานิลย่างปลานิลกันนะมันนี่พี่น้อง
ปิ้งปลานิลโตบักใหญ่เลยเดะครับพ่อครับ
อันได้มาแต่สิเลยก็รู้นะ
ไอ้ ลุงเซียน ไอ้ประพันธ์ปายันไหมครับพ่อครับอยู่บ้านหนองคูโคกเพิ่นไปลงปลามาแหมครับพ่อ
โอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ แม่พันธุ์เลยที่เฮือปูเฮือปลามากิน
<chuckles>
นี่เอาตะไคร้ไป ยัดหอมๆจังหน่อยก่อนครับแล้วปิ้งครับมันนี่ปิ้งหอมๆย่างหอมๆ โอ้เป็นแต่ตัวใหญ่อยู่เลยเนาะ ปลานิลหนองธรรมชาติพี่น้องเพิ่นไปว่านแหได้มาพุ่นน่ะโอ้ย
ลงปลาบ้านอิหยังนะแต่ว่าจำบ่ได้ เบิ่งนะครับ
เป็นแต่จะอ่อนเนาะปลานิลบ้านเพิ่นนี่
บัตรละร้อยบ่ครับนี่
บ้านหนองสิมเพราะว่าตัวเฮาสามนิ้ว
อย่าเว้าอย่าเว้า จำท้องน้อง
<laughs> พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกมันมีได้ตัวใหญ่แบบนี้ครับพี่น้องอันนี้กับปลานิลคือเดียวล่ะครับ
บ่แม่นปลานิลซีฟูเด้อครับอันนี้ปลานิล หนอง
ปลาหนองธรรมชาติครับ
ครับ
ไปลงพื้นละประมาณนี้แล้วเนาะพื้นละร้อยสองร้อยแล้วแต่หนอง
ลงปลาการกุศล
ห้าร้อยก็มี จับปลา
บัตรละร้อยครับพ่อพ่อครับ
คนน่ะโอ้แต่ตัวนี้มันก็คุ้มแล้ว <laughs> บัตรละร้อย
ปลาเขาเจ้าปล่อยโดนเหรอ
ตัวนี้โลกว่า หอยกุ้งบ่ พูดอ่ะพี่น้องมีได้แม่นตัวน้อยเด้ครับ นี่แหละเราปิ้งกินแรงมานี่ครับ ปลานิลพี่น้องเฮอมาครับขอบคุณหลายๆเด้อแม่พันธุ์เลย ปลานิลตัวบักใหญ่
บัตรละร้อยยิน
บัตรละร้อยพะนะแต่ตัวนี้ก็โลกว่าและโลครึ่งคือ
ตอนนี้ก็คุ้มแล้วเนี่ย
แม่น
คนน้อยบอก
ทาเกลือก่อนเด้อพี่น้องไอ้บ้านนี่
อื้อฮือ
ซาเกลือหลายๆเนาะยังแซ่บ
ปลานิลนี่ถึงมันจะบ่มีแบบว่าแนวแนวอั่นตอดปวดๆครับผมแต่ว่าคันอยู่ในน้ำนี่แบบเอายากคักขนาดเด้เด้ครับ
อืม ถ้ามันได้ดีดนะบ่
โอ้ยหมู่เนี่ยล่ะครับเนี่ยนำหมู่นี่เอ้ย
เลิศซากทีเดียวเด้ มือซอยยำย่างแหละ
ครับ
ถ้ามันได้ดีดเสือ ปิ้งปลานิลเด้อพี่น้องมื้อนี้ แซ่บๆ
ของฝาก จาก จากลุงเชียงนี่จำต้องบอกว่าลุงเชียง
โอ้จะลงเสียงว่ะ
ครับผม
จะพอเสียง เงินเตาเลยละ ไฟใช้ไฟอ่อนๆซ้ำนี่แหละพี่น้อง สองตัวเต็มเตาอ่ะเนี่ยเลยพี่น้อง ตูดปากคุยจังไงบ่รู้เหมือนกัน เออปลามันถือไฟนำเดียว
หอนได้ครับพ่อครับ
พอได้อยู่ ตูด
วางว่าสิพาไปอั่นนั่นขี่ซาเล้งไปส่งสวัสดีค่ะ
นี่ครับ
ขี่ซาเล้งไปส่งของให้อั่นยาแม็กเพิ่น
อ๋อให้แม่แม็กให้ยาแม็กนี่ นี่ครับ
นอนละบ่ได้ไปดอกเธอ
แม่ปางเตรียมผักสลัดไว้กินกับปลาครับผม อืมคือเป็นตาแซ่บนะครับผมผักสดๆกรอบๆครับ
อืมคักปานหยังล่ะพี่น้องมื้อนี้
อย่ามันลักไม่พี่น้องเดี๋ยวพลิกก่อน
ป๊าดโถคือเป็นตาเนื้อหวานแท้เนาะ
ก็ปลาตัวนี้เกือบสองโลใหญ่
ตอนอยู่ในน้ำก็สิบัวบะปานว่าเด็กน้อยดิ้นเด้ครับนี่
คือแหนี่เป็นตะได้แหง
โอ้โฮ
เราใจนะ
โอ
งามแต่ว่า
้ย งามครับพ่อครับ
ใส่ไฟขนาดนี้แหละพี่น้องมัน
อืม
จากแล้วเรามีท่านได้สุกมีท่านได้เว้าเด้ ปิ้งยำเลยจะไม่ยำนั้น
<laughs>
ถ้ามันผ่านก่อนเนาะพี่น้อง
ครับ ไอ้ตามร้านอาหารเหมือนเขาจะเอาขี้เถ้าโปกไว้ไหมครับพ่อครับ แล้วก็เกลือ โอ้บักหลายเลยเดะครับ
เออ ไปที่เขาเนี่ยเกือบตัวนี้เกือบเกือบเกือบอืม
อืม งาม ๆแต่ว่าส่ำนี้ล่ะครับพ่อครับ
บอกพอดีงามพอดีเนาะโอเคกันนะสัน
รถคืองามแท้ครับพ่อครับ
โอ้ลืม
<laughs>
อันนั้นเนาะลืมไทยทำให้พี่น้องเบิ่งอัน อันอันไอ้เจมไอ้น้องจอมเพิ่นได้รถใหม่มาครับเพิ่นไปทำงานอยู่กรุงเทพหน่อยมีมันสองสามปีแล้วบ่
ครับ
บาดนี้กลับขึ้นมาได้รถมาสู่พ่อสู่แม่ได้ขี่ได้ขับแล้วบาดนี้
โอ้ ฟอร์ดอย่างเท่เลยครับผม
ไอ้น้องจอมครับพี่น้อง ชื่อว่าเจม
<chuckles>
เมื่อเช้านี่ก็ไปชื่นชมน้ำลูกน้ำหลานอยู่
ครับ
โอ้ว่าได้รถงามแล้วว่าหลานได้สนอง ผู้น้อยขี่นำเนี่ยเด้อสนอง
<chuckles> อันนี้นี่
<laughs> เนี่ยไปตุระฮันนี่
แต่ก่อนพ่อก็อยากได้ Ford แม่นบ่ครับ
แมนแต่ก่อนก็
พ่อครับ แต่ก่อนพ่ออยากได้ Ford สีแดงบ่ครับพ่อครับ
ก็มีละก็มีสีนี่มีท่านได้ว่าแต่ว่าก็
อ๋อ ๆๆ
เบื้องต้นที่แรกนะคือมักรถฟอร์ด
ครับ
แต่บัดนี้เขาก็ว่าว่ามันจะเปลืองน้ำมันกว่าน้ำในแม่นอยู่บ่ว่ามันก็เลยมีกินซ้ำเดียวหมดซะเนาะ
<laughs>
อันนี้บังเอิญเข้าไปสู่อีซูซุไปเห็นอีซูซุมักอีซูซุเอาเลยแล้วครับพี่น้อง
<laughs>
โอ้บัดนี้ก็บัดตั้มเอาก็ยังอีซูซุอีเนาะพ่อรุ่นอีซูซุ
<chuckles> ตอนแรกตั้มก็ว่าสิไปเบิ่ง Ford Ford Everest เด้อครับพี่น้องครับผม แต่ว่าพ่อก็อยากให้เอา Isuzu ครับผม ก็เลยจัด Isuzu ครับ
อืม ความจริงน่ะก็ดีทุกยี่ห้อทุกอย่างล่ะครับพี่น้อง
ครับผม แล้วแต่ผู้มักเนาะครับพ่อครับ
แม่นโอ้ล้านกว่าผมได้คันนี้คุยกับหลานเมื่อเช้านี้ล้านต้นๆ
อืม อืม
ประมาณ ล้านล้านเอสนี่ละประมาณนี้ละ
ป๊าดโถ รถคันละล้านตัวนี้
เออ แต่ก็มีได้ซื้อสดดอกพี่น้องดาวคือเก่าละ
ครับผม
เออถ้าดาวเท่าไหร่ก็ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับพ่อครับ
อ่าโอเคอยู่
อ่าเดี๋ยว โอ้ งามอีหลีครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นก็สิเจิมรถเนาะครับเนาะ
งามไปเบิ่งคือคือให้งามเด้อมื้ออื่นยังละเจิมครับ
อืม
มื้อนี้เพิ่นมีท่านพร้อมมาฮอดใหม่ยังเมยอยู่ <laughs> เมยรถ
<chuckles>
รถกะติด เดินทางมา
หัวลั่นลั่นน่ะ
โอ้ย ทางนี้กับพี่เชอรีนครับผม
จ๊ะเอ พี่จ้าแล้ว
ผมพาหลานไปหาหาขี่รถเล่นครับ นี่ครับพี่เชอรีนค่
จ้าแม่อีละ
จ้า
ะ
จ้าเร็วๆขารับ
เร็ว
จ้า
คนสวย
จ้าเร็ว
อ่าเมื่อวานคือจ่ากระปู่อยู่
อ่ะทุจ้าปูน้อยก่อน
ๆวันนี้
วันนี้ตื่นกล้องบ่ละ
ทุจ้า
เขาเขาอีใหม่เออ
เอ้
จ้า
เก่ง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 
ยนั่นแหละจ้ากับย่าปางแล้ว
เชอรีนขา
เก่งมาก
เชอรีนขา
จ้าเจ
อ่ะลงไปเดินเล่นปะ
อ่ะลงมาย่างลิ้นก่อนเท่าเร็ว
เดิน เดินเล่นก่อน
เชอรีน
จะไปกลัวทำไมผมก็มาเล่น
มาลิ มาลิ มาดีจ้า
ไหนไหนบอกว่าจะมาเล่น
ไป อีลาก็ลงมาแล้วต
นอนแล้วก็ตื่น
ี ปาดคือนอนค้ำเดี๋ยวมื้อนี้เฮ้อ เฮ้อ
แล้วเมื่อยรถ
ลงมาปิ้งปลาน้ำตาน้อยอ่ะกินว่าปิ้งปลาอีละเฮ้อโอ้ยคนนอนตื่นไหมมีท่านได้หน้ายิ้มบ่
นอนทออจอก
เอ้ ยยิ้มมาพี่น้องเบิ่งกันนะละ
ตุตุ้ม
ยิ้มหวาน
เอินแล
ยิ้มหวานหนึ่งสองสาม้ยิ้ม
ว ตื่นไหมพี่น้องเลย
ตาดีตีบ
ครับแม่ฟางมากิน
บ่ มา
เนื้อย่างกับหลานๆครับผม
มาเด้อค่ะมาบ้านตากล้องเด้อมื้อนี้ตากล้องจอม เออบายบายเด้อตากล้อง
กินเนื้อย่างกับลูกกับหลานครับผม
มื้อนี้ยาปางมา ตีนงอยโพน
นี่ครับผู้ใดทำหาตากล้องจอมนี่แหละครับผม
รูปรอขนาดได้พี่น้องเปิดขึ้นจักหน่อยนะผมนั่นน่ะ
ยังรอครับ
เอ
นี่
อนั่นน่ะนั่นแม่ สาวสาวถามหาเถอะเด้อนั่น
ป๊าดมา
แม่เจ้านั่นน่ะคันมี
น้องมา
ชม
คนมาแล้วก็สิเป็นจังซี่ล่ะ
ลีมาชมรถสวย บ้านพ่อน้องจอมค่ะ
อื
ลูกชายใหญ่เพิ่นออกรถ
ม
มื้ออื่นยังสิเจิมค่ะ
นี่บ่
ฟอร์ดครับผมฟอร์ดฟอร์ด สียังนี่ครับใช่ครับเขาเอิ้นนี่
เขาเอิ้นสีหยังเหรอใช่บ่รู้
อืมแน่นอนอีหลีครับ
สีส้มเหรอสีอะไร
<laughs> แม่พายางกลับบ้านครับผมนี่มาลีหน่อย
ค่ะ
สวัสดีนะครับพี่น้องครับผม อันนี้มาเปิดเสื้อ ยาแม็กเสื้อให้น้องมะลิครับผมนี่ครับ
บ้านย่าอาเพชรอาพลอย
อันนี้เสียมากระแลงบ่ครับ
<laughs> เสื้อคอกระเช้า
<laughs> เสื้อคอกระเช้า นี่ครับ
ตาเดี๋ยวนี้เสื้อเสื้อทรงสงกรานต์แล้วนี่
เก่ง โอ้ยอันนี้
พระแต่ว่ายาเพิ่นชื่อเลย
เออก็ตัวนี้อุ้ย
น่ารักนะ
เสื้อเจ้าหญิงครับผม <laughs> ชุดนี้ครับ
วันนี้จะใส่ชุดไหนคะ
ครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
จะใส่ชุดไหนเอ่ย
อัศจรรย์
พี่น้องมื้อนี้เน้นบรรยากาศบ่เน้นวิธีทำอาหารเด้อจ้ะ
โอ้ทำอยู่เด้อค่ะ
น้ำจิ้มคุณแม่เพิ่นก็เมื่อแม่ตำน้ำจิ้มนี่จ้ะ
ตำอยู่ไอ้ตำแล้วก็แง่งเห็ดตะผัก
เอาจัดค่ะ
นี่ค่ะ
มื้อนี้กินกับน้ำจิ้มแต่ว่าถ้าพอกินกับแจ่ว
เดี๋ยวแมงดาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากก็ทักมา
เปิดเจียบแมงดาไว้ท่าแล้วเนาะ
แจ่วมา โอ้เปิดใหม่ได้บ่นี่เอามาเด้อเจ็ดสิบห้าบาท
เออ
มีปลาแดกบองบ่ให้เฮ็ดให้จำนำแหน่เปียง
บ่มีจ้ะ
เอา ปลาแดกบองหมด
หาพี่
แดงวางหมดเด้อพี่น้อง
หาพี่น้องเพื่อสนใจกะ
สั่งได้จ้า
สั่งได้เด้อพี่น้องบอกเบอร์โทรพี่น้องในลูกเอ้ย
ศูนย์หกห้าสี่เก้าศูนย์สี่สองสามสองจ้ะ
อีกเธอนึงสีซ่าๆนี่แม่เพิ่นน่ะได้จือทัน
ศูนย์หกห้าสี่เก้าศูนย์สี่สองสามสอง มันมีระบบรีฟังได้พ่อ
บ่โอเดียว
เอาตักมา หอมๆแซ่บๆกระปุกเจ็ดสิบห้าบาทมีทั้งแบบโอนและปลายทางจ้า
นี่พี่น้องเจียวแมงดาหอมๆ
กินกินแจ่วกับปลาเผา พออย่าออกหลายเลยเด้อ
โอ้โอ้พอเพิ่นได้เจียวตัดเนาะ
ประหยัด
บอกแล้วว่าให้ผู้น้อยพาไป
ปลาเผาของเราสุกเรียบร้อยเด้อจ้าพี่น้อง
เออ
ปลาพ่อปู่ <laughs> เป็นตาแซ่บบ่จ้ามาเด้อมากินข้าวนำกันจ้า
สุกแล้วล่ะพี่น้องเดี๋ยวเรายกเสิร์ฟกระโตกก่อน
เอ้า
เอ้า
ชุลมุนจักหน่อยเด้อจ้ามื้อนี้
มื้อนี้มันสิค่ำๆอ้าว
มันเฮามีลมได้ยายมันตัวใหญ่
แนวขีบก็บีบินไป
พอไปจอดซื้อมันนะมันมีได้มักได้แต่แบบนี้เพราะเลยมีเอามันอ่อน
เดี๋ยว เออเออ
ปล่อยใจไปเซ็นทรัลขอนแก่นให้บ่ซั้น
ก็
เดี๋ยวแม่สิพาเราไปร้านอิหยังก็ได้
โอ้ เราลงทุนไปซื้อฮอตขอนแก่นก็โหดเนาะพี่น้องเกินไป
สมเด็จนั่นนะ
ป๊าดพี่น้องเบิ่งแหน่จ้าปลาเต็มถาดพูลืออยู่
ตำว่าอสมเป็น
ตัดผม
ผมตีแต่ จังหวัดตัวนี้
อยู่อำเภอที่แรกนะ
อืม
คันจะเป็นผู้ซอยสิไปจังหวัด
ไปค่ะมาเด้อค่ะมาแซ่บๆนำกัน
นี่ เอ้าบ่
แม่รีวิวถาดให้แม่หนักว่ะ
ถ้าน้อยเอาขึ้นไปนำหมู่นั่น
รีวิวพาเขามื้อนี้สามคนสามแจ่ว อันนี้แจ่วซ้าย
สามเจียวบ่
แม่ลูกอ่อน
คือขักแท้เลย
นี่แจ่วอีแม่ก็ไปตำหวาน
นี่เจียวแมงดาพี่น้อง
แจ่วแมงดาอีพ่อเอายาวพอ
สีจุ่มๆเดี๋ยวไว้นี่แหละ เดี๋ยวเปิดติบเข้าก่อนได้อพี่น้องเลย
ถ้ามันบอก
หนึ่งสองสาม
มาเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมากินข้าวเด้อครับนี่
ให้ซ่อนแล้วบ่เฒ่า
ปิ้งปลานิลย่างปลานิลตัวบักใหญ่มือนี่
ลอกหนังนะพ่อลอกหนังโชว์นะ
เดี๋ยวสักฟังคำเข้าก่อนนะ
พ่อจะเอาตัวใด
ตัวนี้มันทับเดียวเนาะต้องตูดมาจากหน่อยนึงเนาะ
อ๋อ สูตรหากัน โชว์ดูเนื้อปลา นี่ปลาเป็นพ่อปู่เอามาฝากค่ะเพิ่นเขาเจ้าลงหนอง พอดีพาน้องมะลิไปหาพ่อปู่ ป๊าดโถไปทวนๆร้อนบ่ล่ะพ่อเอ้ย
ไอ้ตั้มว่าลุงลุงเซียนบ่ วาสนีบ่แม่นบ่
ไม่ใช่ ไม่รู้เด้อพ่อ
โอ้ย
แต่ก็จื่อบ่ได้
โหต้องโทรถามปู่รุ่นเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อผู้เฮบปู่เฮบปลามาอยู่มากิน
ปลาซื่อๆบ่มีปู
ก็ลอก
<laughs> มันเป็น
อื้อหื
คำ
อ
คำโบราณตัวใหญ่
ป๊าดเป็นตาแซ่บคักโอ
ปาดพี่น้องเอ้ยมึง้เนี่ย
ยพี่น้องเอ้ยมาเด้อค่ะ
นี่แหละ
เอาพ่อน้อยเอาไว้ทางนั้นแก้วพ่อน้อยนะ
ห่วย
ของแซ่บพี่น้อง มาครับพี่น้องบ้านนี้
กินเลยแม่
เออพ่อน้อยจะมาเฮ็ดขี้แตกแล้วบ่ได้
มีโพนอยู่บ่พ่อ
ได้จะได้รู้ในเด้ แต่มันยังฮ้อนแห้งเคยกินเนื้อมันซะก่อนเถอะ
ห่วยแก้วแมงดาตัวนี้โอ้
ไปตำพาลูกไปอาบน้ำเป็นพ่อลูกอ่อนจ้ะ
คุยเลยล่ะแจ่วแมงดา
เดี๋ยวจงไว้ให้หนึ่งตัวเน้นๆ
ตัวใหญ่คือตัวน้อยจงให้เรา
ตัวน้อย <laughs>
เออเนื้อปลา
ก็บ่น้อยเด้อพู้นน่ะส่ำกัน
แซ่บอย่างครับ
เนื้อปลา
กินกับแจ่วแมงดาหอมเฮาเดี๋ยว
อีพ่อเลาบ่มักน้ำจิ้มถั่วตัดจ้ะ
เลาสิมักเฮ็ดหยัง
อืม
เอากินแม่กินห่อให้เบิ่งได้แม่
มันร้อน
โอ้ยหอนส่ำนี้เบิ่งแหน่พัดลมเพิ่นก็ขาดบ่ได้จักพัดเพื่ออิหยังบ่แม่นพัดพายุฤดูร้อนมา
พัดลมก็เป็นหยัง สิได้เอาพัดลมบัดลงมาอยู่ไส
งั้นก็เอาคำใดบ่จำเป๊ะ
จำแจ่วไปเสือขี้โพนมันก็ได้
เอออย่าให้มันกระจายเด้อ
จะขมเด้
อื้อหือ
อื
สุดยอด
มแนวนี้เลยพี่น้องแซ่บมาเด้อครับทุกคนทุกท่าน
อันใดแม่ใส่แจ่วแล้วบ่
ใส่แล้วเด้ไผสิไปใส่หลายๆเนาะมันเผ็ดรู้จักความอยู่เนาะพี่น้อง
ให้กินอืม
เราก็กินรุ่นเล็กอนุบาลนะ
พ่อบ่คืออยากออกหลายแท้
ก่อนก็ห่วยว่ามันผุนยังเงิน
โหตะเลียโตนเนาะ
เอาแม่ใส่ข้าวติ๊บเดียวติ
เอาโจเอาลูก
เอาขอข้าวแหน่
ยกเด้อฮัลโหล
ขอเขาคือบ่ลำ
สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง
แต่เก่ามันก็ไข่กว่านี้โอ้ใหญ่มือมันก็เท่าธรรมดา
เฒ่าเฮ็ดหยังสันหูว่ามันสิผู้หาย
เอาเท่านะเท่าไปหน้าแล้วมันดี
เด็กหน่อยเพิ่นหามันเป็นตาซังเด้อเด้เอาเอาไปทางบน
อืมอืมแจ่วอีแม่เค็ม
เนื้อมันแซ่บแซ่บเลยมันหวาน
พี่น้องไปตำไปเด้อตำใส่กินก่อนได้ไหม
มาลีเอ้ยเขาได้หลาย
มาลีกินนมแล้ว
สำบายเฮามาเหลือ
โอ้มันขี้โพนมันแซ่บแซ่บเลยจำแจ่วเสือมัน
นี่
อืม
จำแจ่วแมงดาจริงๆก็ไปมองลงนี้โอ้
ป้าสิจำน้ำอยู่ มื้อนี้ไส้กับพ่อกินสไตล์แบบกินกับข้าวจ้ะแม่ก็ไอ้ตำสไตล์อันสุขภาพ <laughs> ค่ะแล้วค่ะ
กลางมันเป็นไงเด้อเฒ่า
ลำหนึ่ง
ฮะ
มันยังเบิ่งง่าย
บ่
คันกลางน้อยน่ะมันเบิ่งยากได้ใหญ่
พ่อจำเจียวน้ำใจปะเข้มบ่
อืม
เข้มอีแม่ให้หา
เอาผงชูรสมันอยู่พี่ได้ลูกกับบักสม
ลุงเบลวะ
แม่น
กันนะ แจ่วมะนาว
แซ่บ
แจ่วโคเสิร์ฟมะนาวเสิร์ฟน้ำปลาพี่น้อง จำกับกีปลาบัดนี้โอ้ยครับ กีปลานิลแซ่บเลยพี่น้อง
แซ่บบ่
อืม
ตัวเลขมันไหลติดๆๆบ่พอได้กดอัดบ่
อะไร
โอ้อายุสามสี่สามห้าไปอยู่
มันเป็นสีแดง
อืม ผู้ใดสายตายาว
โอ้ เพราะว่าพ่อกับใช้กล้องนำมีเป็น คันมีเบาะสนิทมีจักเด้
อ๋อเห็นอยู่แม่นบ่
เห็นอยู่ลูก โอ้ได้การอยู่ได้ครับพี่น้องปิ้งปลานิลใหญ่มันได้แซ่บอยู่ ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาเด้อครับมากินข้าวแลงน้ำเดียวน้ำกันครับนี่